รีไทยทุกคนเข้ามาร่วมกันเนี่ย ก็จะต้องสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างความเข้าใจทางสมองทางความคิดเพื่อให้ทุกคนตระหนักว่าเราต้องช่วยขยายให้คนไทยทั้ง หกสิบห้า ล้านคนได้ตระหนักว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยอย่างที่ผมกล่าวเรียน แล้วมันจะเป็นภัยเป็นพิษต่อทั้งลูกหลานเราต่อไปอนาคตแค่ไหนถ้าเราไม่สามารถที่จะปลดปล่อยประเทศของเรา ทวงคืนอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเท่านั้น ประชาชนจะต้องเป็นผู้ใช้อำนาจนี้นะครับผ่านทางองค์กรที่เรียกว่าฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่าย บริหาร และฝ่ายตุลาการ รวมตลอดถึงเรื่องขององค์กรอิสระต่างๆขณะนี้มีอยู่แปดองค์กรต่อไปข้างหน้าจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ต้องมาจากประชาชนโดยตรงครับ ผมยืนยันว่ามันถึงเวลาแล้ว เพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราเองก็จะไม่ได้รับหลักประกัน มนุษย์เนี่ยมีความต้องการพื้นฐานอยู่ สี่ห้า ประการเป็นขั้นบันไดตามทฤษฎีมัสโลว่า มนุษย์เนี่ยพื้นฐานขั้นแรกคือ พื้นฐานต้องการปัจจัยสี่คือบ้าน ยารักษาโรคอาหารและเครื่องนุ่งห่ม ขั้นมาขั้นที่สองมนุษย์ต้องการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ขั้นที่สามมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่รวมกันไม่ใช่อยู่คนเดียว ขั้นต่อมาเมื่ออยู่รวมกันแล้วมนุษย์ต้องการการยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และขั้นสุดท้ายมนุษย์ต้องการขึ้นไปเป็นผู้นำเพื่อจะทำประโยชน์ให้กับสังคมและฝากชื่อไว้เป็นอมตะตลอดชั่วชีวิตแม้ตายไปแล้วก็ตาม นี่คือความเป็นอมตะยอดที่มนุษย์ต้องการนี่คือความต้องการตามหลักทฤษฎีซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็มีความรู้สึกเช่นเช่นเดียวกันนี้ แต่วันนี้เราถูกทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คนไทยเดี๋ยวนี้ก้มหน้าไม่กล้าที่จะ ต่อสู้เพราะมันใช้ปืนจริงๆมันฆ่าจริงๆมันอุ้มจริงๆ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนัก มันก็ไม่สามารถจะกดหัวหรือกดขี่เราไปได้ทุกเมื่อเชื่อวันได้หรอก เพราะคนพวกนี้มีคนมีเป็นจำนวนน้อยนิด แต่ว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วเรามีหน้าที่จะต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดโดยที่ท่านสุนัยพูดไปแล้วว่าจากหนึ่งคนเราคุยกันให้รู้เรื่องสิบคน และจากสิบคนก็จะเป็นร้อยคน จากร้อยคนก็จะเป็นพัน เป็นหมื่นคนเป็นแสนเป็นล้านคนและเป็นล้านล้านคนในที่สุด วันนี้องค์กรเสรีไทย ได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยหัวใจจิตวิญญาณของคนไทยทุกคนที่รักความเป็นเสรีประชาธิปไตย และต้องการที่จะชี้นำเกิดความสว่างให้พี่น้องประชาชนทุกคนตระหนักถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นและอนาคตเนี่ยของลูกหลานจะต้องได้รับผลกระทบนี้อย่าง ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ถ้ายังคง เพิกเฉย และยังคงไม่รู้ร้อนอยู่เป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมต้องกราบขอบคุณพี่น้อง คนไทยและคนลาวทุกคนนะครับ ที่มาร่วมตัวกันรวมตัวกันวันนี้ ท่านได้มาทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์และเป็นหน้าที่ที่จะฝากมรดกเพื่ออนาคตสิทธิศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเป็นประชาธิปไตยคืออำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนั้นน่ะ เราทั้งสองเราทุกคนทั้งสองประเทศต้องสถาปนาขึ้นมาให้สำเร็จให้จงได้ ใช่ครับมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดแต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถที่พวกเราจะทำขอให้พวกเราตั้งมั่น จิตใจเข้มแข็งแล้วต่อสู้ไม่ท้อถอย ถึงแม้ว่า จะมีอาวุธเข้ามาข่มขู่อะไรก็ตามเราโชคดีครับวันนี้มาอยู่ต่างแดน อาวุธหรือความกดขี่นั้นไม่สามารถจะมาถึงเราได้แค่เห่าแค่หอนเท่านั้นเอง แต่พี่น้องคนไทยทั้งหมดหกสิบกว่าล้านเนี่ย ก็จะถูกกดขี่อยู่เราก็น่าเห็นใจแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน ทหารก็ไม่ใช่ชั่วทุกคน ข้าราชการก็ไม่ได้ชั่วทุกคน ผมรับราชการมาสามสิบหกปีเป็นปลัดกระทรวงสองกระทรวงเป็นรัฐมนตรีสองกระทรวงเป็นอธิบดีสองกรมเป็นรองปลัดอีกสองสองสองกระทรวงเหมือนกัน รับราชการมาสามสิบหกปีเนี่ยผมรู้ใจข้าราชการดีครับว่าข้าราชการก็มีจิตใจเหมือนพี่น้องประชาชนคือรัก อิสระเสรีภาพรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และรักความยุติธรรมความเสมอภาคความเท่าเทียมกันและต้องการการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแต่วันนี้เขาถูกกดเพราะว่าใช้กระบอกปืนใช้อำนาจซึ่งผมเชื่อมั่นว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถกดหัวคนไทยทั้งหกสิบห้าล้านคน ได้ตลอดไป จะเห็นว่า อายุของคณะรัฐประหารสมัยจอมพลป กดขี่อยู่ได้สิบกว่าปี จอมพลสฤษดิ์ก็กดขี่ได้อีก จนตายคือประมาณหกปี ถนอมก็ต่อมาจนกระทั่งถึงปีหนึ่งหกก็สิบปี แต่พอต่อมามีการรัฐประหารหลังจากสิบสี่ตุลาเอ่อหนึ่งหกแล้วหกตุลาหนึ่งเก้า แล้วก็มีคณะทหารบางคณะเข้ามาปกครองเนี่ย ก็อยู่ได้เฉลี่ยเก้าเดือน สมัยรัฐบาลหอย อยู่ได้แค่หนึ่งปีสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับมันไม่สามารถจะอยู่ได้ตลอดกาลได้หรอกเพราะมันเป็นระบบที่เลวร้ายเป็นระบบที่ชั่วช้า เป็นระบบที่เห็นคนไม่ใช่คน เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าด้วยจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน ที่มาร่วมตัวกันรวมตัวกันในวันนี้เนี่ย เราจะร่วมกันในการที่จะ สร้างประเทศไทยสร้างอนาคตของชาวไทยชาวลาวชาวอาเซียนของเรา ให้รุดหน้าเหมือนกับนานาอารยประเทศวันนี้เนี่ยเรากำลังจะทำความเข้าใจกับนานาอารยประเทศและต้องการ ให้ทุกประเทศที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศเพื่อกดดันรัฐบาลชั่วๆของคอสอชเนี่ยว่าเขาไม่คบค้าสมาคมด้วยเขาไม่ค้าขายด้วย โทษทีครับวันนี้ รู้ไหมว่ายางราคาเท่าไหร่ กิโลละไม่ถึงสามสิบเก้าบาทนะครับพี่น้องครับ สมัยผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทางใต้เนี่ยมันเรียกร้องราคายางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราให้ไปถึงเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็มีค่าเอทำไร่อีกไร่ละ สองพัน บาท มันยังไม่ยอมพอใจวันนี้ให้มันต้มยางกินนะครับพี่น้อง แล้วก็อยากให้คอสอชมาไปแก้ และนี่แค่ร้อยสามวันนะ แต่ถ้าต่อไปอีกไม่เกินปี มันจะเกิดความชิบหายวิบัติอย่างชัดเจน เพราะว่ามันไม่ได้มีกลไกในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่คนห้าคนสามารถที่จะทำแบกรับทุกอย่างทุกสิ่งได้ ไม่ใช่คนสองร้อยคนที่ไม่ได้มาจากประชาชนทั้งหกสิบเจ็ดล้านคนเป็นคนเลือกขึ้นมาเนี่ยแล้วบังอาจที่จะมาชี้ขาดให้คนไทยทั้งหกสิบเจ็ดล้านคนต้องต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้และไม่นานเกินรอ ผมยืนยันครับว่าด้วยประสบการณ์ในชีวิตของผมและด้วยการเด็ดเดี่ยวในการต่อสู้ของพวกเราที่สุด เราจะนำประเทศไปสู่อิสรภาพเสรีภาพความเสมอภาพภราดรภาพ และเราจะทำให้ยั่งยืนไปจนถึงรุ่นลูกของเราหลานของเราตลอดไปเราต้องการทำให้ประเทศไทยหายจากอาการ ครับต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกคนและก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งอย่ามองในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าทำให้เรื่องเราเนี่ยทะเลาะกันนะครับเอ่อ ขอให้คิดในเรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คือเรื่องของเอ่อประเทศชาติ ส่วนรวมและมองไปถึง อนาคตของอาเซียนด้วยนะครับที่ที่ที่เราจะเอ่อ ต้องต่อสู้ร่วมกัน ผมขอแสดงความเสียใจและห่วงใยในพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางคำว่าชาวสวนชาวสวนยางนั้นไม่ใช่มีเฉพาะในภาคใต้นะครับมีจนถึงภาคอีสานบ้านเราด้วยมีมากกว่าด้วยซ้ำไปวันนี้นะครับนี่ปัญหานี้คือปัญหาทุกข์ของชาวสวนยางต่อไปฤดูเก็บเกี่ยวข้าวก็จะเกิดขึ้นมาอีกดังนั้นเนี่ย ความทุกข์ของเกษตรกรความทุกข์ที่อยู่ในอาณาจักรอาณาจักรแห่งความหวาดกลัวเนี่ย ที่สุดแล้วนะครับมันจะระเบิด แล้วมันก็จะต้องสลัดแอกออกจนได้ อยู่ที่พวกเราต้องช่วยกันสร้างเซลล์ หนึ่งต่อสิบ ขยายแตกเซลล์ออกไป จนสามารถที่จะลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ย พวกเราคนไทยไม่ยอมละเราต้องการ เป็นประชาธิปไตยเราต้องการรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราและเราต้องการเป็นผู้ชี้ขาดว่าใครจะมาปกครองเรา เราคือผู้ถูกปกครองเราต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ปกครองของเรา และจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายกันทุกๆสี่ปีแบบประเทศในอารยประเทศทั่วไปทั้งหมดไม่ใช่เป็นกันจนผูกขาดจนตายไปข้างหนึ่งอย่างนี้เรารับไม่ได้ครับต้องกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ในที่ได้ฟังผมอยู่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านและท่านเองก็เป็นกำลังใจให้กับผมมากในการที่จะต่อสู้ต่อไปมีอะไรก็ สร้างเครือข่ายแล้วร่วมกันพูดคุยกันนะครับต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณครับ